ครับ วันนี้เฮามาเล่าค่าวหงส์หินกั๋นต่อแถมนะครับ ก็ได้ไป บทตี้ 9 นี่ก็ได้ไปหกต๋อนแล้วนะครับ <laughs> กำมารน้อยเปิ้นก็จากเมียเปิ้นมาแล้วนะ เมียอันมุขวดีนะ <laughs> เปิ้นมีธุระเนาะ ลาป้อเมียเปิ้นมาแล้ว <laughs> วัสโล โอ้ ก็อันขี่ยนต์หงส์มานะฮะ ขี่อันหงส์แล้วก็บินมา แล้วก็บินแอ่วเซาะหาไปเรื่อยแล้ว <laughs> ก็ไปแถม มันก็คงไปปะแถม โอ้ มาเลยมันได้ปะแถมเมืองนั่นละ <laughs> เมืองกำพันน่ะ ครับ แวดไปแวดมาแล้วก็อ้อมลงเข้าไปเนาะ ก็ไปเล็งกอยเนาะ <laughs> เอาละ เอาละ มันจะเป๋นได้ต่อ เฮาไปอู้ต่อนะ เฮาไปกอยต่อนะครับ <laughs> ก่อนตี้เฮาจะเล่าอันค่าวกั๋นต่อนะครับ เฮาก็ไปกอยลักษณะก๋านเขียนค่าวของเปิ้นก่อนนะครับ หันก่อ ค่าวเปิ้นเขียนกั๋นอย่างใดนะครับ หันก่อ ค่าวอันโบราณน่ะ เปิ้นหลักก๋านเปิ้นก็คือ เปิ้นมีหลักก๋านนะครับ เจ็ดตั๋วเตียว สามตั๋วเหลียว บาทหลังบาทหน้า อันนั้นคืออันหลักก๋านเขียนค่าวของเปิ้นนะครับ เปิ้นสร้างมาตั้ง 300-400 ปี๋มาแล้วนะครับ ครับ <laughs> บ่าเดี่ยวนี้มันก็ยังว่ามันก็เพี้ยนกั๋นไปเรื่อยๆ นะ <laughs> ก็แล้วแต่นะครับ อันเจ็ดตั๋วเตียวสามตั๋วเหลียวมันก็จะทำหื้ออันวรรคตี้ 1 และวรรคตี้ 3 เนี่ย มันจะเป๋นอัน มันจะมีสามกำเป๋นส่วนใหญ่นะครับ หันก่อ หันก่อ ยกเว้นนะ ยกเว้นอันถ้าสมมุติว่ามันอธิบายบ่ชัด เปิ้นก็อนุโลมมาเป๋นสี่กำได้ มันเนี่ย เปิ้นจะเน้นมันเป๋นสามกำเนี่ย คือล้อมอ้อมเนี่ย หันก่อ ไก๋เมืองคนเนี่ย โพธิสัตว์เนี่ย เปิ้นก็จะเน้นอย่างนี้นะครับ หันก่อ ถ้ามันอธิบายบ่ชัด เปิ้นก็อนุโลมมาเป๋นสี่ได้ อย่างบ่มีก๋ำแปง <laughs> ล้วนแต่ป่าไม้เนี่ยฮะ ก็จักยนต์ลง หันก่อ เนี่ย มันก็เป๋นอย่างนั้นฮะ ก็อนุโลมหื้อ หันก่อ อนุโลมหื้อเป๋นสี่ได้ มันก็เหมือนกับ <laughs> คล้ายๆ กับไอ้ก๋อนแปดตลาดเนาะครับ <laughs> ในภาคกลางว่า เปิ้นว่าก๋อนแปดตลาด มัน <coughs> โทษที 1 บาทนั้นมันมีอยู่แปดกำแล้วก็หันก่อ <laughs> อันถ้ามันอธิบายบ่ชัดนะ เปิ้นก็อนุโลมหื้อเป๋นเก้าได้ เก้ากำได้ แน่ๆ บ่ใจ้ว่า <laughs> บ่าเดี่ยวนี้คนเขียนไปหยอกไปเก้า เก้า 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 เก้าหมด <laughs> เป๋นไงมา คนมันแหกนะ มันแหกกฎโบราณมันอะไรมา อันนี้ก็เหมือนกั๋น หันก่อเนี่ย เปิ้นบอกหื้อสามเน่อ เนี่ย อันถ้า <laughs> อนุโลมหื้อเป๋นสี่ได้ แต่บ่าเดี่ยวนี้หยอกกั๋นสี่ สี่ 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 สี่หมด เนี่ย มันเป๋น <laughs> ก็แล้วแต่ใผมันเนอะ อันนี้ผมอู้เถิงค่าวโบราณนะครับ อันนี้ฉันทลักษณ์มันเป๋นอี้นะครับ ครับ เฮาฮู้ละฉันทลักษณ์เปิ้นเจ็ดตั๋วเตียว สามตั๋วเหลียว บาทหลังบาทหน้า โอเคนะครับ หันก่อ ทีนี้เฮามาดูฉันทลักษณ์นะครับ <laughs> ไอ้ค่าวโบราณนี่เปิ้นมีฉันทลักษณ์ของเปิ้นนะครับ บ่ใจ้เขียนกั๋นไปเลยนะครับ หันก่อ หนึ่งบาทอ่ะ มัน หนึ่งบทอ่ะ มันมีอยู่สามบาทนี่นะครับ บาทนึ่ง บาทสอง บาทสาม เนี่ย บาทนึ่ง บาทสอง บาทสามเนี่ย อันแต่ละบาทอะมันจะมีอยู่สี่วรรคนะ หันก่อ <laughs> กำต๊ายวรรคเปิ้นจะก๋ำหนดเสียงนะครับ <laughs> เปิ้นจะก๋ำหนดเสียงหื้อลงนะครับ บ่ใจ้ว่าเขียนไปเลย <laughs> เสียงอะหยังก็ได้ บ่ใจ้นะครับ ครับ เฮามาดูก่อนนะครับ มาดูก่อนนะครับ เฮามาดูก่อนนะครับ ต๊ายวรรคตี้นึ่งของบาทตี้นึ่งนะครับ ต๊ายวรรคตี้นึ่งของบาทตี้นึ่งอะ เปิ้นบอกหื้อลงด้วยเสียงสามัญหรือจัตวาก็ได้ เนี่ย หันก่อ มีก๋ำแปง แปง <laughs> ก๋ำแปง ครับ เสียงสามัญครับ หันก่อ อันวรรคตี้สองนี่ลงด้วยเสียงโท เสียงตรี โทษที เสียงตรีนะครับ นะ เสียงตรีนะครับ หันก่อ วรรคตี้สองเนี่ย ลงด้วยเสียงตรี สั้นก็ได้ ยาวก็ได้ จ๊าน <laughs> เป๋นเสียงตรียาวก็ โอเคนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ จ๊าน เป๋นเสียงตรียาวนะครับ ไม้ก็เสียงตรียาวครับ น้านก็เสียงตรียาว เนี่ย หันก่อ วันนี้มันมีเสียงตรีสั้น <laughs> หันก่อ โอเคนะครับ ก๋านนับเสียงตรีเนี่ย ท่านต้องนับแบบอันเสียง นับแบบเสียงไตยวนเจียงใหม่นะครับ บ่ใจ้เอา <laughs> เสียงไตลื้อมาใส่นะครับ อย่างเช่นกำว่าหมด จด อันสุด อย่างพวกนี้นะ หันก่อ เออ อันนี้มันเป๋นอันเสียง <laughs> จัตวาของไตยวนเจียงใหม่นะ มันมาแป๋ง เปิ้นเอาอันไตลื้อกับไตยองเปิ้นออกเสียงหมดนะครับ หมด สุด <laughs> จด มันเป๋น มันออกสั้นๆ เนี่ยนะ ก็เลยจะเอามาแป๋งเป๋นอันเสียงจัตวา เสียงตรีเนี่ยมันบ่ได้นะครับ บ่ได้นะ ท่านต้องนับเถิงเป๋นเสียงอันตรีเจียงใหม่ อันเจียงใหม่นะครับ ไตยวนนะครับ หันก่อ วรรคตี้สามเนี่ยลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองนะครับ หันก่อ อ้อม หันก่อ เนี่ย โทพิเศษโทเมืองอะ อันโทพิเศษโทเมืองเนี่ยมันจะสูงกว่าอันภาษาไทยไปนิดหนึ่งนะ นี่ครึ่งเสียงฮะ <laughs> อัน หันก่อ อ้อมเจ้าอาลา <laughs> เนี่ย หันก่อ อันไตยวนเปิ้นอ้อมนะครับ หันก่อ อันภาษาไทยเปิ้นอ้อมนะครับ <laughs> ล้อม อ้อมนะครับ ล้อม อ้อม ล้อม เสียงตรีเต้ากั๋นนะครับ ล้อม อันไตยวนเจียงใหม่เปิ้นก็ล้อมนะครับ หันก่อ อันนี้ อันอ้อมเนี่ยนะ มันอ้อมนะครับ หันก่อ อันไทยเปิ้นออก อ้อมนะครับ ล้อมอ้อมนะครับ อันนี้ก็ อันไตลื้อกับไตยองเปิ้นอ่อมนะครับ <laughs> ล้อมอ่อมนะครับ อ่อมนะครับ อ่อมนะครับ เปิ้นอ่อมนะครับ เปิ้นออกเสียงเอกนะครับ อ่อม หันก่อ ล้อมนี่เป๋นล่อมนะครับ ล่อม ล่อมอ่อม ล่อมอ่อม <laughs> ล่อมอ่อม คือเป๋นคือล่อมอ่อม <laughs> ล่อมอ่อมนะครับ ล่อมอ่อม หันก่อ มันเป๋นอย่างนี้ มันก็เลยปิ้นกั๋นไปหมดอะครับ ว่าก๋านนับเสียงนี่คือนับเสียงแบบอันไตยวนเจียงใหม่นะครับ อ้อม เสียงโทพิเศษโทเมืองนะครับ วรรคตี้ 4 นี่ลงด้วยเสียงสามัญนะครับ ลงด้วยเสียงสามัญนะครับ ใด เป๋นเสียงสามัญนะครับ ใด โอเคนะครับ ได้ไป 1 บาทแล้วนะครับ ได้ไป 1 บาทแล้วนะครับ หันก่อ วรรคตี้ 1 ลงด้วยเสียงจัตวาหรือสามัญนะ <coughs> โทษที วรรคตี้ 2 ลงด้วยเสียงตรีนะครับ วรรคตี้ 3 ลงด้วยเสียงโทพิเศษนะครับ วรรคตี้ 4 ลงด้วยเสียงสามัญ <laughs> อันนี้หันก่อ ค่าวเปิ้นมีฉันทลักษณ์ของเปิ้นก็คืออย่างนี้นะ เฮาไปกอยอันบาทตี้ 2 ต่อไปนะครับ บาทตี้ 2 นี่ก็ท่านต้องนึกเถิงเลยนะครับ ไอ้สาวรับเจ๊ากี่ข้าวมากอง บ่าวเตียวกองกี่จี้กะต้มกี่จี้กะน้อยนะ มา สาวรับเจ๊าเสียงตรีครับ หันก่อ ล้วนแต่ป่าไม้นะ ไม้กับไม้เสียงตรียาวเหมือนกั๋น หันก่อ เสียงตรียาว หันก่อ ไม้ หันก่อ อ๋อ จาน หันก่อ นั่นน่ะ มันเป๋นเสียงตรียาวนะครับ หันก่อ วรรคตี้ 2 นี่ลงด้วยเสียงอันจัตวานะครับ ใส ใสนะครับ ใส เสียงจัตวานะครับ ใส หันก่อ วรรคตี้ 3 นี่ลงด้วยเสียงสามัญนะครับ วรรคตี้ 3 นี่ลงด้วยเสียงสามัญนะครับ คน <laughs> เป๋นเสียงสามัญนะครับ อันวรรคตี้ 4 นี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองนะครับ หันก่อ ล่านะครับ ล่า ได้ไป 2 บาทแล้วนะครับ หันก่อ อันเนี่ย สีชมพูตี้หมายไว้นะ <laughs> คือเปิ้นหมาย เปิ้นลงบังคับเสียงนะครับ <laughs> เอาบาทตี้ 3 นะครับ เอาบาทตี้ 3 ก่อน วรรคตี้ 1 ของบาทตี้ 3 เนี่ย หันก่อ เนี่ย กำเนี่ย อันเปิ้นบอกว่าหื้อลงด้วยเสียงอันสามัญก็ได้ หรือจัตวาก็ได้ อันนี้เป๋นจัตวาเนาะ สัตว์ โพธิสัตว์ <laughs> โพธินะ ถ้าไทยเปิ้นโพธิสัตว์ <laughs> หันก่อ มันสัตว์เนี่ย อันมันเสียงเอกนะไทยอะ หันก่อ แต่อันถ้าเป๋นล้านนาของเฮา มันต้องอ่านว่าโพธิสัตว์ <laughs> สัตว์ สัตว์ ไอ้สัตว์ตั๋วนี้มันเนี่ย พวกเขียนอย่างนี้แหละครับ อันตั๋วสะ ไม้สัตว์ตั๋วตะเนี่ย จะซื่อสัตย์กับตั๋วนี้แหละ ไอ้สัตว์หน้าขนกับอันนี้แหละ หันก่อเนี่ย หรือเปิ้นบ่ได้ว่าสัตว์ใบ สัตว์ใบอะ ท่านได้ยินนะ สัตว์ใบอะ ไอ้สนฉัตรใบอะ ไอ้สนสัตว์ใบนะ <laughs> เนี่ย ว่าไงสัตว์ใบนะ อันเนี้ย เปิ้นเขียนหมดละ อันเนี้ยสัตว์เนี่ย สัตว์เนี่ยแหละ <laughs> โอเคนะครับ <laughs> วรรคตี้ 2 นะครับ วรรคตี้ 2 นี่ลงด้วยเสียงอันโทพิเศษโทเมืองนะครับ โทพิเศษโทเมืองนะครับ <laughs> ก้า มันเป๋น มันมีตี้เดียวในโลกนะ เสียงโทพิเศษโทเมืองเนี่ย หันก่อ มันมีตี้เดียวในโลกนี่นะครับ อันบ่มีแล้วนะครับ ก้า <laughs> ต้านไปหาบ่ปะตี้ไหนแล้วก็ <laughs> อันวรรคตี้สามนี่ลงด้วยเสียงสามัญนะครับ ลงด้วยเสียงสามัญนะครับ ลง ฮะ ลง หันก่อ ลง ลงด้วยเสียงสามัญนะครับ วรรคตี้สี่เนี่ย ลงด้วยเสียงตรีนะครับ สั้นก็ได้ ยาวก็ได้นะครับ หันก่อ ไอ้นั้น นั้นนี่เป๋นเสียงตรียาวนะครับ นั้น วันนี้มันบ่มีเสียงอัน บ่มี นี่เสียงตรีสั้นเนี่ย นุษ มะ นะ มะก็อันนี้หันก่อ มะก็อันเสียงตรีสั้นนะครับ นุษก็เสียงตรีสั้นเนี่ย มนุษย์ <laughs> เนี่ย มนุษย์ <laughs> อันนี้ตรีสั้น อันนี้ตรียาว นาน จาน ไม้ เนี่ย โอเคนะครับ เอาละ ต้านก็หันแล้วนะครับ <laughs> สีชมพูตี้หมายไว้เนี่ย เปิ้นบังคับเสียงนะครับ บ่ใจ้ว่าเขียนเอาเสียงอะหยังเขียนลงมาไปเลยนะครับ บ่ใจ้ครับ เอาละ เอาละ ถ้าฮู้ฉันทลักษณ์แล้วนะครับ หันก่อ ทีนี้เฮามาอู้เถิงอัน <laughs> ความสัมพันธ์ของแต่ละบาทแล้วครับ หันก่อ แต่ละบาท แต่ละบาทอะ เปิ้น ตี้เปิ้นฮ้องว่าค่าวนะ มันเป๋นจะใดครับ ครับ ไอ้แต่ละบาท แต่ละบาทเปิ้นจะเอามาโยงกั๋นนะ ก็คือเอากำต๊ายของอันแต่ละบาท แต่ละบาทมาโยงกับไอ้บาทตี้สองของอันบาทต่อไปนะครับ หันก่อ บาทตี้นึ่ง บาทตี้นึ่ง กำต๊ายมันคือ ใดนะ ใด หันก่อ <laughs> สระไอ ใดนะครับ หันก่อ เปิ้นก็เอามาก้องกับอันต๊ายวรรคตี้สองของบาทตี้สองเนี่ย ใส หันก่อ ใดกับใส สระไอเหมือนกั๋นนะ อันนี้มันเขียนเป๋นไม้อัน ไม้นั่นบ่ได้ ไม้พัด ไม้เนี่ย โอเคแล้วก็หันก่อ เอา โอเคนะ สระไอเหมือนกั๋นนะครับ หันก่อ อันต๊ายของบาทตี้สองเนี่ย ล่า <laughs> เปิ้นก็มาก้องกับอันต๊ายวรรคตี้สองของบาทตี้สามเนี่ย ก้า <laughs> หันก่อ อันนี้คือก้อง อันต๊ายของบาทตี้สามเนี่ย นั้น หันก่อ นั้น หันก่อ นั้น เปิ้นก็มา อันมาก้องกับอันต๊ายวรรคตี้สองของบาทตี้นึ่งของบทต่อไปนะ บทต่อไปนะครับ มา สัน สัน หันก่อ โอเคนะครับ หันก่อ มันก็เป๋นอย่างนี้ หันก่อ ค่าว สัน หันก่อ สัน มันก็เป๋นอย่างนี้นะ ค่าว หันก่อ ลักษณะก๋าน เปิ้นฮ้องว่าเป๋นโยง เป๋นเจื้อกค่าวอะ <laughs> เหมือนกับเจื้อกค่าวนะ โยง หันก่อ ต่อไปมันเปิ้นก็บ่เอาอันอู้ อันส่วนสั้นก็คือค่าวเนาะ เจื้อกเปิ้นก็ตัดออกไปนะ <laughs> เจื้อกค่าว คือค่าวนะ หันก่อ อันนี้คือค่าว ทีนี้เฮามาอู้เถิงความสัมพันธ์ของแต่ละวรรค แต่ละวรรคมันเป๋นใดครับ หันก่อ อันแต่ละบาทเนี่ยเปิ้นจะเอาอันสระมาก้องกั๋นนะ <laughs> มาก้องกั๋น มาสัมผัสกั๋นนะ <laughs> ก้องก็คือสัมผัสกั๋นนะครับ อันแต่ละวรรค แต่ละวรรคนะ วรรคนึ่ง วรรคสองนะครับ วรรคนึ่งเอาอู้เป๋นวรรควรรคไปนะครับ วรรคนึ่ง วรรคสอง แต่ละบาทเนี่ย วรรคนึ่ง วรรคสองของแต่ละบาทเนี่ย เปิ้นจะเน้นนะครับ เปิ้นจะเน้นในก๋านอันก๋านสัมผัสแบบอันเนื้อเรื่องเป๋นส่วนใหญ่ เปิ้นจะอู้เป๋นเนื้อเรื่องไปเป๋นส่วนใหญ่นะครับ แต่ถ้าสมมุติมันฟุกสัมผัสสระได้ เราก็ โอ้ ก็ดีนะ ก็หื้อมันฟุกไปนะครับ หื้อมันฟุกไปก็ดีนะ <laughs> โอเคนะ แต่อันนี้หื้อมันเป๋นอันกำอู้ตี้มันเป๋นอันฮู้เรื่องกั๋นนะ ฮู้เรื่องกั๋นนะ บ่ต้องเอามา เนี่ย เปิ้นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยนะ บ่มีก๋ำแป๋งประตู๋ หันก่อ ประตู๋ ประตู๋ <laughs> บ่ใจ้สระแอง สระแองนะ ประตู๋ <laughs> หันก่อ มันบ่ต้องเอาสะแลง สะแลงเหมือนบ่าเดี่ยวเนาะ บ่าเดี่ยวจะเอาสะแลง สะแลงมาใส่นะ หันก่อ <laughs> อันนี้ประตู๋ <laughs> บ่าเดี่ยวนี้จะเอาสะแลง สะแลงใส่นะ บ่มีก๋ำแป๋งมาแต่งลืบจ๊าน <laughs> มาแยงลืบจ๊านนั่นน่ะ แยงผ่อลืบจ๊าน อย่างว่าจะเอาสะแลง สะแลงมาใส่นะ มันบ่ใจ้นะครับ ประตู๋ลืบจ๊านนะ เปิ้นอู้เป๋นอันเนื้อความไปเลยฮะ โอเคนะครับ หันก่อ อันนี้แหละ วรรคตี้ 1 วรรคตี้ 2 ของบาทตี้ 2 แล้ว ล้วนแต่ป่าไม้เป๋นตี้อาศัย <laughs> เป๋นตี้นะ ไม้เป๋นตี้ บ่ต้องเอาสระไอ สระไอมาเนี่ย มาไว้ตรงเนี้ย เนี่ย บ่าเดี่ยวนี้มันจะต้องเอาแน่เนาะ ล้วนแต่ป่าไม้ในพฤกขามึกไก่อาศัย <laughs> ใน เป๋น บ่ใจ้อาศัย ตี้ไก่อาศัย เนี่ยก็ว่าไป สระไอ สระไอนะ ก็เลยเป๋นหมู่เรื่องกั๋นไปเลยนะ ป่าไม้เนี่ย เอา ยักษ์มันเอาอันตี้ป่าไม้เนี่ยเป๋นตี้นอน เป๋นตี้อาศัยของมัน <laughs> โอเคนะครับ หันก่อ อันวรรคตี้ 1 วรรค 2 ของบาทตี้ 3 นี่ลอ โพธิสัตว์ต๋นบุญ <laughs> แม่ มันเป๋นอันเรื่องอันเดียวกั๋นนะ ไอ้สัตว์ต๋นบุญเนี่ย ฮะ โพธิสัตว์ต๋นบุญเนี่ย มันเป๋นอันเดียวกั๋นนะครับ คือต๋นบุญของโพธิสัตว์เนี่ย <laughs> หันก่อ เปิ้นบ่ต้องเอาอันโพธิสัตว์มามัดนะ มามัดแก่นกล้า มาสะอาดแก่นกล้า <laughs> มันว่าไปเรื่อยนะ หันก่อ มันเป๋นอย่าง มันเลย มันบ่ฮู้เรื่อง บ่ฮู้เรื่องราวเปิ้น หันก่อ โอเคนะครับ แต่ถ้ามันฟุกสัมผัสอันสระได้นะ <laughs> มันก็ดีไปนะครับ <laughs> วันนี้มันมีสัมผัสสระเลย มันก็ดีไปนะครับ บางวันก็มีนะครับ สัมผัสสระนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ทีนี้เฮามาอู้เถิงวรรคตี้ 2 และวรรคตี้ 3 นะ ของแต่ละบาทเนี่ย เอาบาทตี้ 1 นี่ก่อนนะครับ หันก่อ ปกติมันเปิ้นบอกว่าอันวรรคตี้ 3 เนี่ย มันสามตั๋วเหลียวนะครับ มันจะต้องเหลียวมาหาอันจั๊นเนี่ย อันนี้เนี่ย อ้อมมาเหลียวมาหาจั๊น <laughs> อันนี้เปิ้นบอกว่าเหลียวแบบอัน เหลียวแบบเนื้อเรื่องครับ อันเนี้ยเปิ้นเอาเนื้อเรื่องว่า แต่หื้อมันต๋ายวรรคตี้ 3 นี่มันจะต้องลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง เท่านั้นนะครับ <laughs> เท่านั้น บอกว่าเท่านั้นเลยนะครับ โทพิเศษโทเมืองน่ะ เพราะว่าบางผังนะ เขาเอาบอกว่าตรงนี้มันต้องลงด้วยอันไม้โทอีหรอ ไม้โทนั่นนะ ฮู้ว่ามันมีอยู่สามอย่างนะ ไม้โทนี่เสียงตรีนั่นน่ะ ไม้นะเสียงตรี หันก่อ ไม้โทเสียงโทพิเศษนะ อ้อ แม่ๆ แล้วก็มีอันนั้น อันนี้เนี่ย อย่างนี้เนี่ย ตี้นั่นเนี่ย ตั๋วตะไม้กี่ไม้เยาะ หันก่อเนี่ย แต่มาเขียนเป๋นไม้โท มันเป๋นอี้ ตี้อาศัยนะ ตี้อาศัย หันก่อ เอาตี้มาใส่ตังนี้มันบ่ได้นะ ไม้โทเหมือนกั๋น หันก่อ มันบ่ได้ หันก่อ มันบ่ใจ้นะครับ มาตี้ ปี้ เจ้น อะหยังหมู่เนี่ย มันเป๋นเสียงโทปกตินะครับ <laughs> มันบ่ใจ้โทพิเศษโทเมืองนะ ท่านอย่าไปสับสนนะครับ หันก่อ อันนี้คือเหลียวแบบสระก็ได้นะครับ เหลียวแบบเนื้อเรื่อง อันนี้เปิ้นบอกเหลียวเนื้อเรื่อง หันก่อ ล้อมเหลียวมาหาจั๊นเนี่ย นั่นแหละ โอเคนะครับ หันก่อ อู้เถิงอันวรรคตี้สองและวรรคตี้สามของบาทก้อมบาทตี้สองนะครับ หันก่อ อันนี้อันเปิ้นบังคับนะครับ บังคับอัน <laughs> วรรคตี้สามนี่จะต้องเหลียวมาหาแบบอันสระเนาะ หันก่อ พอดีสระไออะ สระไอ อันนี้ก็ใสนะครับ หันก่อ พอดีเปิ้นจะเอาสระไอมาไว้ตรงป๋ายเนี่ย ตรงป๋ายวรรคอันตี้สามเนี่ย <laughs> อันไก่เนี่ย <laughs> จะมาไว้ป๋ายวรรคนี่มันบ่ได้ เพราะว่าหยัง เพราะว่าอันต๊ายวรรคตี้สามนี่เปิ้นบังคับหื้อมันเป๋นเสียงโท เสียงปกติครับ เสียงอันสามัญน่ะ <laughs> เสียงมัน เปิ้นฮ้องว่าเป๋นเสียงสามัญเนี่ย แม่นบ่ เปิ้นก็จ๋ำเป๋นนั่น ต้องเอาไก่มาไว้ตางหน้าแม่นั่นแหละ ไก่ <laughs> เนี่ย สัมผัสเนี่ย เนี่ย หันก่อ สัมผัสตางหน้าเพ่นั่นแหละ ไก่ หันก่อ ไก่ เนี่ย เปิ้นต้องเอาเลื่อนไปไว้ตางหน้าปู๊น แล้วก็เอาลงเสียงอะหยัง เสียงสามัญนะครับ เป๋นกำหยังก็ได้ ก็ไก่เมืองคนเนี่ย เปิ้นอู้ฮู้เรื่องอะ หันก่อ อันนี้อันไก่นี่มากองกับใสนี่ละ หันก่อ นั่นละ ไก่เมืองคน หันก่อ มนุษย์โลกแผ่นหล้า หันก่อ อันนี้บ่จ๋ำเป๋นจะต้องสัมผัสก็ได้ หรือสัมผัสก็ได้ หันก่อ อันนี้ก็มาถือว่าเป๋นกึ่งๆ หัวเฮือโยง เปิ้นก็เป๋นอี้ละ กึ่งๆ หัวเฮือโยงนะครับ ไก่เมืองคน มนุษย์แผ่นหล้า อันนี้มันเป๋นเนื้อเรื่องตี้มันฮู้เรื่องกั๋น หันก่อ นั่นๆ โอเคนะครับ อันนี้คืออันฉันทลักษณ์แบบอันหัวเฮือโยงนะครับ หันก่อ หัวเฮือโยงนะครับ ท่านก็ผ่อไว้นะครับ หันก่อ <laughs> เปิ้นเอาสระไอ สระไอไปไว้ตางหน้าไว้นะ เพราะว่ามันเป๋นไม้จัตวาครับ <laughs> โอเคนะครับ หันก่อ เอาต่อไปวรรคตี้สองและวรรคตี้สามของบาทตี้สามเนี่ยนะครับ อันนี้หลักก๋านเดียวกับอันนี้เนี่ย วรรคตี้สองและวรรคตี้สามของบาทตี้นึ่งเนี่ยแหละ ก็จะเหลียวแบบสระก็ได้ เหลียวหาแบบเนื้อเรื่องก็ได้ หันก่อ อันนี้ก้า อันนี้ลง หันก่อ เนี่ย ลง <laughs> ก็เปิ้นบ่ต้องเอาสระอา สระอาเนี่ยมาไว้ตางเพ่ มันเดียวจะเอาสระอา สระอามาใส่ติ๊กๆ หันก่อ นะ มันจะลง หันก่อ ตนบุญแก่นกล้าก็จักยนต์ลงตี้นั้น หันก่อ อู้ไปเลยนะ อู้ไปเลย หันก่อ แต่หื้อลงด้วยเสียงสามัญเน่อ <laughs> เนี่ย วรรคตี้สามเนี่ย หันก่อ เปิ้นบังคับนะครับ โอเคนะครับ เอาต่อไป วรรคตี้ 3 และวรรคตี้ 4 นะครับ วรรคตี้ 3 วรรคตี้ 4 ของบาทตี้ 1 เนี่ย กับบาทตี้ 3 เนี่ย อันเมื่อ 100 ปี๋ตี้แล้วเนี่ย เปิ้นอันสมัยโฮงพิมพ์ป้อเลี้ยงเมืองใจ๋ เปิ้นถือว่าเป๋นวรรคเดียวกั๋นนะครับ <laughs> เป๋นวรรคเดียวกั๋นนะครับ หันก่อ คือล้อมอ้อมตังใน ก็จักยนต์ลงตี้นั้นเนี่ย เปิ้นถือว่าเป๋นวรรคเดียวกั๋นนะครับ หันก่อ เปิ้นจะพิมพ์ติดกั๋นนะครับ หันก่อ เพราะว่าอันโบราณเปิ้นเขียนตั๋วเมืองมาติดๆๆๆ กั๋นนะเอี้ยนะ เปิ้นก็เลยถือว่าเป๋นวรรคเดียวกั๋น หันก่อ อันเพราะว่ามันถ้าไปถือแบบนั้นมันก็จะอาจจะสัมผัสนะครับ อาจนะครับ อาจสัมผัสไอ้ภายในได้ก็คือสัมผัสสระ สัมผัสอักษร โอเคนะครับ หันก่อ แต่วันนี้มันบ่มีสัมผัสก็บ่เป๋นหยัง โอเคนะครับ ปัจจุบันนี้เฮาแยกเป๋นสองวรรค สองวรรคเนี่ยนะครับ หันก่อ ก็ดี เอาก็แยกไปนะครับ หันก่อ เพราะว่าต๊ายวรรคเปิ้นก็บังคับเสียงอยู่แล้ว โอเคนะครับ สำหรับวรรคตี้ 3 และวรรคตี้ 4 ของอันบาทตี้ 2 เนี่ย บาทตี้ 2 เนี่ย หันก่อ อันนี้ก็ใจ๊หลักก๋านเดียวก็เหมือนกับวรรคตี้ 1 วรรคตี้ 2 เนี่ย หื้อเน้นเป๋นก๋านสัมผัสแบบอันเนื้อเรื่องเป๋นส่วนใหญ่ไปก่อนนะครับ ถ้าสมมุติมันสัมผัสอันด้วยสระได้แล้ว ก็ดีนะ ก็ดี ดี หันก่อ เนี่ย ก็หื้อมันฟุกไป <laughs> ฟุกมัน หื้อมันอู้ฮู้เรื่องออกไปเลย ไก่เมืองคนมนุษย์แผ่นละ แผ่นละ หันก่อ เนี่ย มันม่วนอะ มันม่วน มันเนื้อเรื่องใจ๋ความเปิ้น เปิ้นมันม่วนอยู่แล้วนะครับ เอาละ ทีนี้เฮาฮู้ละ อันก๋านตี้ความสัมพันธ์ของแต่ละบาท แต่ละบาทเปิ้นจะใดนะ หันก่อ เปิ้นเอามาก้องกั๋นด้วยสระนะครับ แต่ละวรรค แต่ละวรรคเปิ้นก็ส่วนใหญ่ก็มีสระพ่อง มีอันก้องด้วยอัน อาจเป๋นอันเนื้อเรื่องเป๋นส่วนใหญ่นะครับ หันก่อ เป๋นหันก่อ ว่ามันจะมีอันก้องสระด้วยเป๋นตี้ เป๋นตี้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เฮามาอู้เถิง อันนี้เฮาฮู้แล้วเนาะ เฮาจะอู้เถิงว่าไอ้ค่าวโบราณนะ ตี้มันเน้น หื้อมันจะหื้อมันม่วน หื้อมันม่วนงันอะไรอย่างนั้นนะ เปิ้นจะเน้น เปิ้นจะเน้นอยู่สามสี่อย่างนะครับ ก็คือเน้นเอกส่งนะครับ <laughs> เอกส่ง <laughs> เอกส่งนะครับ เน้นอักษรกู้นะครับ หันก่อ เน้นสระกู้นะครับ หันก่อ เน้นกำซ้ำม่วนนะ ซ้ำไปซ้ำมาซ้ำม่วน หันก่อ อันแบบนี้เน้น แล้วเปิ้นใส่นักๆ แล้วมันจะอันม่วนนะครับ ทีนี้เฮามาไล่ก่อยแล้วนะครับ บ่มีก๋ำแปง ประตู๋ลืบจ๊าน อันนี้จ๊านเสียงตรีไหม เปิ้นก็เอาหลืบ <laughs> หลืบนะ ไอ้หลืบนี่มันเป๋นอันเสียงเอกนะครับ หันก่อ อันเอกส่งเนี่ยมันมีอยู่สี่แบบนะครับ ก็คือไม้เอกเสียงเอกนะครับ ไม้เอกเสียงเอกนะครับ ไม้เอกเสียงเอก ไม้เอกเสียงโท แล้วก็เสียงเอก อันนี้เสียงเอกนะ หันก่อ หลืบเนี่ย แล้วก็เสียงโทนะครับ หันก่อ อันนี้คืออัน ก็คืออันเอกส่ง เอกส่งนะครับ หันก่อ เอกส่งนะครับ คือนะครับ คือ <laughs> ไอ้คือเนี่ยมันจะคือ เป๋นอยู่คือนะ มันจะ <laughs> อันนี้คืออันห้องน้ำอะ ตี้มันล้อมเมืองอะ ล้อมเมืองอะ ตี้เปิ้นว่าคืออะ สันคืออะ เออ เนี่ย สันคือ อัน ไอ้คือล้อม อันล้อม อันตี้ก่อนจะเป๋นก๋ำแปงน่ะ เออ นั่นน่ะ <laughs> เนี่ย คือล้อมอะ คือล้อมเมืองน่ะ บ่มีก๋ำแปง ก๋ำแปงเนี่ย คือ ไอ้คือก็คืออันตี้เปิ้นขุด <laughs> น้ำตี้มันอยู่นอกคือน่ะ เออ นั่นน่ะ คือนอกก๋ำแปงน่ะ เปิ้นจะขุด <laughs> เอาน้ำล้อมรอบไว้ บ่หื้อศัตรูมันเข้ามาง่ายๆ คือ หันก่อ นี่คือนะ อันนี้อ้อม อันเนี้ย อ้อมมันเสียงโทพิเศษนะ หันก่อ อันเนี้ย ล้อมกับเสียงตรี มันบ่มีเอกส่ง เปิ้นก็เอาใจ๊อันเนี้ย อันเนี้ยสระกู้ <laughs> หันก่อ อันเนี้ยล้อมกับอ้อมเนี่ย หันก่อ สระกู้แตนเนี่ย เออ เนี่ยมันก็ม่วนไปอยู่นะ หันก่อ อันนี้สระกู้ สระออม สระออม หันก่อ ตังใด หันก่อ โอเคแล้วครับ ล้วนแต่ป่าไม้ ไม้เสียงตรีนะครับ เปิ้นก็เอาป่าเนี่ย แปลป่ากับแต่เนี่ย หันก่อ ตึงป่าตึงแต่นะมาส่งนะเนี่ย โอเคนะ หันก่อ ตึงป่าตึงแต่นะ <laughs> สองส่งเลย หันก่อ ส่งมันลวดๆ ไปนะ ตึงอัน แต่ตึงป่าส่งไม้เป๋นตี้อาศัย หันก่อ ไก่เมืองคนมนุษย์แผ่นหล้า คนมนุษย์แผ่นหล้านี่ แผ่นนี่มันเป๋นไม้เอกเสียงเอกนะครับ แผ่น แผ่นเป๋นไม้เอกเสียงเอกนะครับ ไม้เอกเสียงเอกนะครับ อันนี้ไม้เอกเสียงเอกนะครับ หันก่อ อันต่อไป โพธิสัตว์ต๋นบุญแก่นกล้า ไอ้แก่นนี่มันเป๋นไม้เอกเสียงเอกนะครับ หันก่อ แก่นแล้วก็กล้า หันก่อ แถมบ่ปอมันอันนั้น มันเป๋น ก ก แถมอักษรกู้แถมตวย หันก่อ หันก่อ อันนี้สระกู้ ล้อม อ้อม หันก่อ แก่นกล้า อันนี้มันแก่นกล้า หันก่อ อันนี้อย่างใหญ่มา มันเป๋นเอกส่งนะ เปิ้นฮ้องว่าเอกส่ง แถมบ่ปอมันเป๋น ก ก แถมมันเถิงม่วนแล้วก็หันก่อ กอจัก จักนี่มันก็เสียงตรี หันก่อ จักนี่มันเสียงตรี ไอ้ก้อ ก้อเนี่ย ตั๋วเนี้ย ก้อเนี่ย มันเป๋นอันเนี้ย มันปกติแล้วมันจะต้องมีไม้เยาะนะครับ มันก็ไม้เอกนะ ไม้เอกเสียงโท อันนี้เสียงโทก้อเนี่ย ก็เอกส่งนะ อันนี้ถือว่าเป๋นเอกส่งด้วยนะ ไอ้เนี่ย เอกส่ง ส่งจักเนี่ย ส่งจักนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ อันจักยนต์ลงตี้นั้น อันนี้ตั๋วตะนะ อันตั๋วตะนี่นะครับ หันก่อ ตั๋วตะ ตั๋วตะไม้กี่ไม้เยาะนะครับ ตั๋วตะไม้กี่ไม้เยาะนะ ก็อัน มันก็ถือว่า ก็เป๋นไม้เอกนะครับ ไม้เยาะ หันก่อ ไม้เอกเสียงโทนะครับ ตี้นะ อ่านว่าตี้นะ เนี่ย อ่านว่าตี้ หันก่อ <coughs> มันใส่ไม้โทบ่ได้ มันเป๋นไม้อันเสียงโทปกตินะครับ <laughs> ตี้นั้น ทรงนั้น หันก่อนะ โอเคนะครับ หันก่อ ได้ละ ได้ละ หันก่อ อันนี้ก็คืออันตี้เปิ้น <laughs> เน้นม้วนค่าวโบราณว่าเป๋นอี้แล้วก็เน้นเอกทรง <laughs> เน้นอันสระกู้ หันก่อ เน้นอันอักษรกู้ เนี่ย เน้นกำซ้ำ ม้วนซ้ำไปซ้ำมา มันบ่มี วันนี้ก็บ่เป๋นหยัง ซ้ำไปซ้ำมาน่ะ เออ หันก่อ แต่ว่ามันมีนะ หันก่อ แต่ว่ามันมี ก็มันเหมือนกับซ้ำไปซ้ำมาพ่อง โอเคนะครับ หันก่อ อันนี้คือได้หมดแล้วนะครับ ก๋านเขียนค่าวโบราณเปิ้นก็เป๋นอย่างอี้นะครับ หันก่อ ต๋ามตี้ผมอันอธิบายมาเนี่ย โอเคนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เฮาจะมาเล่ากั๋นต่อเลยนะครับ หันก่อ เออ หลังจากตี้อันกุมารน้อยนะครับ เปิ้นก็บินหงส์ผา <laughs> ออกมาแล้วนะครับ ออกจากอันเมืองของอันมุขเทวีนะ มุขวดีนะ มุขวดีมาแล้ว เมียคนแรกเปิ้นนะ <laughs> มาปะแถมเมืองละ <laughs> เออ เนี่ยได้ละ เออ เปิ้นก็เล็งผ่อลงไปลงลุ่มนะ <laughs> บ่มีก๋ำแปง <laughs> บ่มีก๋ำแปง โอ้ เมืองอะหยังบ่มีก๋ำแปงวะ ประตู๋หลืบจ๊าน โอ้ บ่มีประตู๋ บ่มีก๋ำแปงอะหยังสักอย่าง หันก่อ คือล้อมอ้อม เออ คือนี่มันก็คือไอ้ห้องน้ำ ไอ้ตี้มันขุดนอกคือน่ะ <laughs> นอกก๋ำแปงน่ะ ปกติเมืองมันจะมีก๋ำแปงนะครับ มันมีก๋ำแปงแล้วมีเมืองของมนุษย์อะ เปิ้นจะมีก๋ำแปงแล้วมันเปิ้นจะขุดอันห้องน้ำไว้ตังหน้าหั้น เออ บ่หื้ออันศัตรูเข้ามาง่ายๆ <laughs> อันคือเนี่ยห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำขนาดใหญ่ขนาดน้อยก็แล้วแต่จะสร้างมา ล้อมอ้อม <laughs> ล้อมอ้อม คือล้อมอ้อมตังใด <laughs> บ่มีก๋ำแปง บ่มีอันประตู๋ บ่มีอันคือล้อมเลย อย่างใดเนี่ยเมืองอย่า หันก่อ ล้วนแต่ป่าไม้ โอ้ มีก้าป่าไม้เป๋นตี้อาศัย <laughs> ไก๋เมืองคน มันไก๋เมืองคนอะ บินหงส์มาตั้งหลายวัน มนุษย์แผ่นหล้า ไก๋เมืองมนุษย์ โอ้โห เนี่ยได้นะ <laughs> โพธิสัตว์ต๋นบุญแก่นกล้า เออ กุมารน้อย ก็จักยนต์ลง จักยนต์ลง จักอันนั้น หงส์ จักหงส์ลง ตี้นั้น ตี้นั้น เอาหงส์ลงไปก่อยแล้ว <laughs> เนี่ยใดนะ เออ เป๋นเมืองกำพัน เออ อันนี้มันเมืองยักษ์นี่หว่า <laughs> เมืองกำพันนะ <laughs> ทราบแจ้งฮู้สัน เออ นี่มันบ่ใจ้เมืองมนุษย์นะ เมืองกำพันนี่ละ <laughs> ก็ขึ้นสู่ห้องผังตอง <laughs> ขึ้นไปเยี่ยมยื้อก็ลอ เออ ปะหันลูกยักษ์ เอาแล้ว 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 ปะหันลูกยักษ์บุญจัก <laughs> สยอง <laughs> เอาแล้วเว้ย หันลูกยักษ์เอาละ นวลละอองผิวใสอาจอ้าง <laughs> เอาแล้ว สาวน้อยมาปะคนละเนี่ยใดเนี่ย <laughs> เหมือนกินนรี อันเดินเลียบข้าง เกาะสายธารแอ่นฟ้อน <laughs> โอ้ เหมือนนางกินนรีแอ่นฟ้อน <laughs> โอ้ บนสายธารนะ เออ เนี่ยใดเนี่ยนะ ผิวขาวเขียว เหมือนหอยมุกซ้อน โอ้ ผิว เหมือนกับไอ้มุกนะ เอาได้นะ มันเนาะ ยวะยวาดด้วยฟันดำ โอ้ เสียท่าฟันดำไปหน่อย <laughs> บ่ได้แปรงก็ว่าจะได้นะ เออ คิ้วโก่งก้อม คิ้วโก่งวัดวง <laughs> วาดวงต๋าขำ โอ้ คิ้วมันโก่ง วาดวงต๋าขำนะ วงต๋านะ วาดวงต๋า เกศาดำ ผมดำนะ เหมือนแสงแก้วเข้า โอ้โห เหมือนอันบ๊อบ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  โอ้โห ผมมันดำเมี่ยมเลย <laughs> หิมปากอ่อนเหมือนมอนหมากเต้า <laughs> หิมปาก โอ้โห สีอ่อนๆ เฮ้ย เนี่ยแหละนะ เหมือนมอนหมากเต้า เหมือนบ่าเต้านะ หมากเต้านั่นนะ <laughs> บ่าเต้านะ เหมือนมอนนะ มอนหมากเต้านะ <laughs> มันอย่างว่านะ มันแดงๆ อันชมพูชมพูแดงๆ แดงๆ เหมือนมอนหมากเต้านะ หมากเต้า บ่าเต้านะ บ่าเต้านะครับ มุกใสงามเลิศล้ำ <laughs> โอ้โห มันอย่างมางามแต่ว่าอันเนี้ย <laughs> เอาแล้ว เอาแล้ว ไปปะสาวน้อยลูกยักษ์นำคนแล้วเนี่ยใดเนี่ย เออ <laughs> เอาละ วันพูกเอามาต่อกั๋นเนาะ เอาวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ